ทุกคนกำลังดูคลิปในการเดินทางของรี่จากภูเก็ตไป Singapore นะคะ มีรายละเอียดของ Gardens by the Bay The Barrage Marina Bay ร้านอาหารญี่ปุ่นที่มันเลิศมาก แล้วก็ Clarke Quay Night Life เลยค่ะ ยาวไป นี่คือหนึ่งวันเท่านั้นนะจ๊ะ เย้เย้เย้เย่ถึง Singapore แล้วจ้า โอ้ยความประทับใจแรกคือ ห้องน้ำใหญ่มากสวยมากหอมมาก ดีมากค่ะ ไป Terminal สามเพื่อที่จะไป MRT Shuttle Bus นะจ๊ะ
内饮食。谢谢您的合作。 Harap jangan makan atau minum di kawasan landasan kereta.
เขายืนด้านท้ายกันนะจ๊ะมาแล้ว มาแล้ว Garden by the Bay. I'm going there soon. And this, hi, Marina Bay Sands. ในที่สุดแล้วก็เจอกันนะจ๊ะ ไปเดินแล้วจ้ะ เฮ้ยร้อน โอ้ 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 อารมณ์เหมือนสวนลุมไกลๆว่าเจอตัวเฮีย <laughs> ไปกันเถอะ ยิว Let's go. โซฟาเหมือนบ้านเราเลย ว้าว ถึง Singapore แล้ว ถึงแบบถึงถึงแล้วเนาะ มาตรงนี้ก็ถึงแล้วล่ะ โอ้โห ดีจังเลย แดดไม่ร้อนมากนะคะ ก็คือสบายสบาย เที่ยวสะดวก มีลมเบาๆ ดีมากเลยจ้า ไปกันค่ะ ไปดูต้นไม้ใหญ่กันค่ะ ต้นไม้ใหญ่ อืม ดูใช้คำ <laughs> เขาเรียก super tree yeah super tree ไปกันไปกันไปกัน ชนต้นไม้อีกแล้ว แบกเป้เที่ยวคนเดียวจริงจังอ่ะ หนัก แต่มีความสุข โอ้ยมาถึงแล้ว ของจริงใหญ่นะ ใหญ่แบบถ่ายเข้ากล้องไม่ขนาดนั้นอะต้องออกไปไกลมากเลยอะใหญ่อะ Super Tree จริงใหญ่ ใหญ่จ้ะ ไปไปไปให้ดูนะ มีความร่มรื่นขั้นสิบเลยค่ะ สวย เย็นสบาย ว้าว ใหญ่มาก โอ้ย ใหญ่มาก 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 สวยงามร่มรื่นบรรยากาศดีนะคะ ประมาณสี่โมงก็คือเริ่มมาได้จะได้ไม่ร้อนมากนะคะ ที่นั่งเยอะแยะเลยด้วย นั่งตามขอบขอบของต้นไม้วงๆเนี่ย บางวงมันจะมีให้นั่ง เออ นะคะ มาออกกำลังกายมาเดท มาอะไรก็มาเถอะค่ะ ร่มรื่นแบบสุดๆเลย ว้าวชอบ อุ้ย ว้าว เป็นงาน landscape ใช่ไหมคะเนี่ย สวยนะ ตัวนี้คือตัวอะไรอะ คิงคองไหม โอ้ยน้องหมูเหรอ มีน้องหมูด้วย โอ้ย ตัวอะไรอะ อุ้ยเขามีที่ให้ดูอ่ะ แพนด้า ตัวนี้ น่ารัก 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 เรากำลังมาที่ The Barrage ก็คือเป็นสถานที่ที่ดูวิว พร้อมกับถุงช้อปปิ้งซื้อนงซื้อน้ำนะคะ น้ำขวด หนึ่งจุดห้า เหรียญดอลลาร์ Singapore ขนมคาบี้อีก สอง เหรียญห้าสิบ นะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวย เดี๋ยวไปดูกันว่านั่งตรงไหนได้นะจ๊ะ ว้าว สวยงามมาก เดินถอยหลัง เอาดีๆ บาราชนะคะ สวยจังเลย หมุนรอบตัว สามร้อยหกสิบ องศาจ้า ก็คือหมุนออกทะเลไปเลยจ้า นะจ๊ะ โอ้ย สนามหญ้า ปิกนิกใดๆ เด็กๆ เลิศนะ อุ้ยนก I happy very happy. อาหารแรกที่ได้กิน น้ำแรกที่ได้ดื่ม ทั้งหมด หก เหรียญจ้ะ เรียกว่าเป็น afternoon tea afternoon lemon tea หกเหรียญ very good สวยจังเลยยา จะไปไม่อยากไปเลย ตรงนี้คือดื้อมาก ดื้อมาก ดื้อมาก ห้างอยู่ตรงนั้น จะไปห้างหลังตรงนั้นนะคะ Marina Bay Sands เดินไปจ้า ลุย ดู sunset ไปเดินไป รถอยู่เลยนะ ขอสักใบ ได้ไหม <laughs> โอ้ย เดินริมน้ำก็เพอได้นะจ๊ะ เดินเดินไปคือ อู้อู้อู้อย่างงี้ <laughs> โอ้ย ดี บรรยากาศดีค่ะ เดินไม่นานหรอกค่ะ แต่มัน enjoy the view you know It is so nice. Wow. Oh, I love บรรยากาศดีมาก เข้าไปดูช็อป Apple ดีกว่าจ้า มีคนเขานั่งรอน้ำพุนะคิดว่านะ เนี่ย
บล็อกเกอร์เราแบกของขนาดนี้ โหดมาก ไม่เข้าที่พักด้วย เวลาน้อย
มาถึงสนามบินก็คือมาได้เลยดิ่งไปเลย
เวลาน้อย
ดิ่งไปไหนก็ได้
ป้าเราไปชมวิวข้างนอกกันเนาะ
ว้าว เหมือนฮ่องกงไหม
เหมือน
ตึกสูงสูงอ่ะ
เหมือน
ก็สวยอ่ะ
อ๋อ
อากาศโอเคเลยอ่ะ
ใช่เป็นเป็น
ไม่ได้แบบเรา
ร้อนไหมก็ร้อนนะเวลาอยู่กลางแจ้งแต่ว่า
ถ้าหลังห้าโมง
อยู่ใต้ต้น เออเย็นละแล้วใต้ต้นไม้ด้วยอะไรเงี้ย
โอเค
บางวันรู้สึกหนาวด้วยซ้ำเวลาที่เราไปอยู่โซนแบบต้นไม้เยอะๆอะอย่างพวกแบบ ไอ้ฟอร์ตแคนนิงหรือไป โบทานิกการ์เด้นอะไรเงี้ยหนาวเลยนะกลางคืนอ่ะ
อยู่ใกล้ๆต้นไม้ก็หนาวโอ้โห
ใช่
ดีอย่างนี้นี่เอง
ใช่
เป็นพรีเซนเตอร์ของ Apple นะคะวันนี้
ก็คือใส่กางเกงใน Apple มา ไม่ใช่
ไม่ใช่ เอามารีวิว Apple
ใช่
เอ
Store
อ
ดีงามมาก
เออขอเปลี่ยน
ไม่ใช่ของหรืออะไรนะคะมันมีที่นั่งและมีแอร์เย็นมากค่ะคุณ
อ่า เปลี่ยนกล้องนะ
เข้ามาพักผ่อนได้นะคะ ถ้าคุณมาเดินแถว Marina Bay
ไป
สวยอ่ะ
แล้วให้ดูรอบๆ เออ เรียกว่า Custom House มันจะมีร้านอาหาร แต่ว่าไม่ต้องจอง
Local กำลังคุยกับ local อยู่แหม
แล้วก็
ก็คือก็คือไปกินเราอาคา
สองคนนี้สุดยอดเลย ไม่รับจองด้วยนะจ๊ะ คืออร่อยแบบไม่ไหว คือต้องมานั่งรอ กันเอง ที่นั่งก็คือ หัวมุมตรงนี้นะคะ แล้วก็นั่งคิวไปจ้ะ รอไปจ้ะ ประมาณชั่วโมงจ้ะ สั่งตัวนี้นะคะ โอ้ยดูอาหารเธอมันน่ากินมาก ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ฉันหิวมากเลยอ่ะ อืม กินตัวนี้รอไปแล้วกันเนาะ ทุกคนค่ะ pickle นะคะ คือดีมาก กินไปสักพักหนึ่งอ่ะ ร่างกายมันจะ fresh มากๆเลย มันเค็มๆนิดๆแต่ว่ามันมีสาหร่ายด้วยแล้วมันอร่อยมากเลยสาหร่ายเนี้ย
เกิลหน่อย
ใช่ค่ะ pickle นะคะ pickle ก็อร่อย แล้วไข่ตุ๋นคือจะหมดแล้วจ้ะแม่
ก็ฟรี
ไข่ตุ๋นคืออร่อย
อยากกินยำ
ผักหมดไปสองละ
อยากกินยำผักบุ้งกรอบ
อยากกินอะไรนะ
ยำยำผักบุ้งกรอบ
คล้ายๆนะน่าเหมือนมาก
เห็นนะเออ
เห็นแล้วแบบ
อันนี้อันนี้ยำถั่วฝักยาว
คิดถึงยำผักบุ้ง
อืม เออ เอาสิ Spicy mix everything นะคะ กับธรรมดา mix everything นะคะ ดูซิว่าเป็นยังไง มาลองกันค่ะ แป้งมากมาก โก้ก่อนมากเลยเธอเห็นปะ อืม
มันเพราะอาหารไทยอาจจะอร่อย อันนี้อร่อย
เลยกินให้หมด
ก็ถนนนี้เป็นถนนทันจงพาก้าเป็นตึกเก่าตึกเก่า
อ๋อ
เอออนุรักษ์แล้วก็ เป็นแหล่งอาหารเกาหลี
ใช่ ถึงว่า เนี่ยเธอดูสิ
มาเดี๋ยวเราไปเดินไปถึงแม็กเวลเลยไปเชิญไป
อาหารเกาหลีคือเต็มข้างทางก็แบบ น่ากินมากเลยอะ ตายแล้ว นี่กินข้าวแล้วนะ โอ้ยตายแล้ว เทส
นม roasted pistachio
ก็อร่อยนะ
อะไรอ่ะ
มันก็คือพิสตาชิโอแบบ
เอากินอีกกินอีก
แต่แต่
ช่วยกินหน่อยเลย
แต่แต่เลยค่ะ
เอาเลย
คำหนึ่ง
<laughs> น้องเอาอีกคำนึงช่วยหน่อย
อืมอร่อยพอแล้ว
กินไม่หมด แบ่งความอ้วน
แล้วพอละพอละ
อืมอืมอืม ดี
เดี๋ยวอ้วนไม่อ้วนตายนะ
ก็คือมาเดินเดินแล้วก็
โดป้าโดป้า
บิวก็พาเข้าร้านโดป้าเลยจ้ะ พากินบิวพากิน ไปค่ะ ไปไหนคะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือผับบาร์
หุยหุยหุย
แต่ว่ามัน มันบาร์หลายแบบ
พวกที่เขาทำงาน
อ๋อ
คนทำงานออฟฟิศเขาก็จะมา hang out กันตรงนี้
เออ
ว้าว
ออฟฟิศที่ตรงเนี้ย ออฟฟิศตำรวจอยู่ตรงไหนวะ
จะไปป้อมตำรวจแต่มาแถวนี้ก่อน สวยดีนะ ริมน้ำเนาะ
คนโคตรเยอะอ่ะ
มาก ไปค่ะ
มันไม่หลับไม่นอนกันนะ
เหมือนเราที่ไม่หลับไม่นอนสิ ไปจ้ะ Boat Quay อารมณ์มาเที่ยว nightlife โดยที่ไม่ต้องเข้าร้านแอลกอฮอล์ <laughs> มาเดินดู
มอไซค์ส่องหน้าเป็นผีเลย
<laughs> ได้ feel ดีเหมือนกันว่ะ โอ้โห เอาจริง ร้านเยอะอยู่เด้อ Riverside Point โอเค ร้านเหล้าใช่ไห ทุกคนเคยมากินกันหรือเปล่า อืม อยู่ใน Clarke Quay ค่ะ
ฮัลโหลเชอรี่นะคะ Say hi กับกล้องไปแล้ว
เป็น night life ที่ดีนะจ๊ะ
สวยสวย
อืม Marina Bay Sands โอเค เอาล่ะ หารถเมล์กลับบ้านดีกว่า Let's go นั่งบัสนะคะ ซึ่งบัสก็ง่ายมากจ่ายด้วยบัตรเหมือนเดิม ขึ้นมาแล้วก็ตีดลงแล้วก็ตีดนะคะ แค่นี้เองนะคะ เวฟนะคะ